สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้แบมจะมาพามาชมเป็นHYUNDAI H1 นะคะ ตัว 2.5 ELITE นะคะ คันนี้ นี่สีดำเข้าใหม่นะคะ คันนี้ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่นี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาครบ อันนี้จะเป็นประตู เดี๋ยวมาชมด้านคนขับก่อน นี่ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ กระจก ปรับไฟฟ้า นี่ใช้งานไปกี่กิโล ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ลูกค้าเป็น รถปี 2018 ใช้งานไป 63,000 กว่าโลนะคะ นี่ วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นี่เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ นี่ เบาะเป็นเบาะสีครีมนะคะ สีเบจ ตัวนี้ประตูจะเป็นประตูแมนนวลนะคะ เพราะว่าเป็นตัวรองท็อป ด้านในเจ้าของเดิมแต่งมาแล้วนะคะ แต่งเบาะมาแล้ว ราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ 1,079,000 บาทนะคะ นี่ สวยๆนะคะ คันนี้ ภายนอกเดิมๆ ภายในแต่งเบาะมานะคะ ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่ สามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แบมขอลาไปก่อน อยากนัดชมรถจริง สามารถโทรติดต่อแบมเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแบมทิ้งเบอร์และลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ